นิทานไทย
ฉันกับฉันอีกคน โอเค มารวมตัวกันฟังเรื่องราว ลองนึกภาพนะ ในจักรวาลที่ไม่สิ้นสุดที่มีวันแย่ๆไม่สิ้นสุด ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่า กล้าหาญขึ้น ไม่เหมือนเดิม เป็นผู้นำมากขึ้นล่ะ ซูเปอร์ฮีโร่สู้กับอาชญากรที่แต่งตัวเฟี้ยวตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอ
รู้ใช่ไหม พลังงานทั้งนั้นใช่ไหม ความคิดทั้งหมดที่มีน่ะมันเหมือนกับการเริ่มดูรายการทีวีเรียลิตี้เกี่ยวกับพหุภพ
เยี่ยม ในจักรวาลคู่ขนาน ฉันอาจจะเป็นนินจาทำอะโวคาโด on toast ก็ได้นะ
<laughs> เจ้าควรจะเช็คกลศาสตร์ควอนตัมก่อนนะ กับศาสตราจารย์อดัมน่ะมันน่าทึ่งมากเลย
แต่ว่ารูบี้เรียนวิชานั้นนี่ ฉันอาจจะอึดอัดตายเลยก็ได้อะ
คาเมล ชีวิตน่ะมันไม่เกี่ยวกับการหนีปัญหานะ มันเกี่ยวกับการวิ่งเข้าใส่
เฮ้ยไม่แน่ในอีกโลกก็อาจจะใช่ ชีวิตในฐานะเด็กอายุ16พวกเขาอ่านหนังสือมากกว่ามีเพื่อน อยากจะใช้ชีวิตม.ปลายเหมือน Netflix มากกว่าละครน้ำเน่า แต่ว่าบางทีในความสงบ พายุก็โหมโถมใส่เราได้ อ้าวดูสิ สาเหตุที่มัธยมปลายมันซับซ้อนนัก เรียนม.ปลายน่ะมันซับซ้อน ไงเซเรนิตี้ แหมนี่มันคาเมล่าไง คามิลต่างหาก <laughs> โอ้ ปากเก่งจังเลยนะ ทำไมคนชอบเรียกชื่อคนอื่นผิดนะ อาจจะเป็นเรื่องนิยมละมั้ง เอาถ้วยรางวัลเลยไหมเนี่ย ใช่ ไปเลยคาเมล่าปากเก่งไปเลย เฮ้ย บอกว่าคามิล ขอแนะนำว่าให้ทำนกหวีดเรียกชื่อไปเลย ที่บ้าน อาณาจักรแห่งถุงเท้าที่ไม่เข้าคู่กับหมาคู่ใจฟลัฟฟี่ <laughs> ฟลัฟ เธอเนี่ยเรียกชื่อฉันถูกเสมอ ถ้าฉันพาเธอไปโรงเรียนได้คงดีอะ
วันนี้เหนื่อยเหรอ
ก็เหมือนเดิมค่ะ
งั้นกินก่อนนะ ไว้ค่อยทำอย่างอื่น
เดี๋ยวลงไปค่ะพ่อ เมื่อชีวิตมีดราม่าเข้ามา ขอฉันกลับเข้าไปยุคอียิปต์โบราณนะ ไม่ใช้ Wi-Fi ขอแค่ความสงบ <laughs> เมื่อฉันเอาตัวเองเข้าไปดื่มด่ำกับหน้าหนังสือที่เปิดผ่านไปเรื่อยๆ ห้องรอบๆตัวฉันก็ค่อยๆสลายไปกับเวลา โอบล้อมตัวฉันด้วยดนตรีอียิปต์ เข้าไปเป็นจังหวะในหัวใจ ทำให้ฉัน เข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่ง อีกหนึ่งวัน อีกดราม่าหนึ่ง อยากจะเห็นอะไรวิเศษวิเศษไหมฮะ มิเคล่าจนข้อสอบนี่มันเป็นอะไรที่แซ่บกว่าข่าวเมาส์ในโรงเรียนไหนๆฉันเห็นอะไรมาก่อนแล้ว แต่มิเคล่าตามเธอไม่หยุดมันไม่ใช่แค่โรงเรียนมัธยมนะมันคือโรงเรียนแห่งความเสี่ยงเธอไม่มีทางหนีฉันทันหรอก มันไม่ใช่คลาสปั่นจักรยาน คามีกำลังแย่ แต่หลังจากนั้นก็อียิปต์โบราณอีกเปลี่ยนตำแหน่งในสุดยอดไปเลย ฮะ หายไปไหนแล้วอะ เดี๋ยว ฉันเพิ่งปั่นจักรยานเข้ามาในกองถ่ายช่องประวัติศาสตร์เหรอ
จับน้อง
เยี่ยมแฟนๆอีกแล้ว ฮะเอาอีกแล้ว ฉันก็เลยปั่นจักรยานแบบเร็วมากจนไม่รู้ตัวเลย แล้วหลังจากนั้นคนแปลกหน้าใส่ฮู้ดคือใครกันเนี่ย ในหนังนะพวกเขามักจะเป็นตัวร้ายน่าสงสารเสมอไม่เป็นไรหรอกมั้ง บอกชื่อเจ้ามา เจ้ามาที่นี่ด้วยเวทมนต์แบบไหน ฉันชื่อคามิล ฉันอยู่ที่ถนนเส้น16อ่ะ ฉันว่าฉันอาจจะเลี้ยวมาผิดแล้วก็มาโผล่ที่กองถ่ายอันนี้ละมั้งอะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดมันเริ่มต้นน่าสยองแล้วถนนเส้น16เหรอกองถ่ายเหรอ แล้วทำไมเจ้าถึงหน้าเหมือนข้าถ้าจะถามเรื่องครีมบำรุงผิวก็บำรุงให้ชุ่มชื้นไปนั่นแหละ <gasps> เจอแล้วคนที่หน้าเหมือนเรา มีคนที่ไม่ชอบเราจริงๆมั้งเราต้องฝันไปแน่ๆโอเคหายใจลึกๆเจ้าเลี้ยวผิดแล้วก็มาโผล่ที่นี่เหรอ เลี้ยวผิดเลยย้อนเวลามางั้นเหรอ GPS นี่ใช้ไม่ได้แล้วละมั้งเนี่ยโถเอ้ย เธอมองหน้าฉันพยายามจะปะติดปะต่อเรื่องราวสาวหน้าสวยสองคนในที่เดียวกันนี่มันเข้าใจยากอยู่นะเนี่ย ข้าไม่เชื่อเลย ข้าชื่อเอดริส และไม่รู้ว่าเพราะอะไรข้าคือเจ้า อะไรกันเนี่ย ฉันอีกคนงั้นเหรอฟังข้าก่อนนะมีมิติมากมายในโลกนี้แต่ว่า เจ้าอาจจะไม่ได้มาจากโลกนี้ก็ได้โอเคก่อนอื่นเลย ข้าไม่ใช่เอเลี่ยน และฉันน่ะมาจากโลกแต่ว่าเธอน่ะเธอน่าจะมา จากศตวรรษที่18ละมั้งแล้วเธอมาจากศตวรรษอะไร21แต่ว่าต้องยอมรับนะว่ายุคเธอเนี่ยเครื่องประดับสวยกว่าเยอะเธอมาจากอนาคตเหรอ
เปิดเดี๋ยวนี้ เจ้าถูกล้อมไม่หมดแล้ว
ฉันทำอะไรผิดอะ ยืมน้ำตาลมาใช้โดยไม่ของงั้นเหรอไม่พวกนั้นไล่ตามข้าแต่ว่าตอนนี้พวกนั้นคงคิดว่าเจ้าคือข้าไปกันเถอะ และตอนนั้น เราต้องพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวในโลกโบราณ แต่ว่าน่าแปลก ฉันรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับที่นั่นเป็นอย่างดี เอดริสก็เหมือนฉัน แต่ก็ไม่เหมือนอ่ะ ฮีโร่ในชีวิตจริงจะสู้กับตัวร้ายเสมอ ต่อให้ตัวร้ายนั้นน่ะทั้งน่ากลัวแล้วก็ตัวใหญ่ วางถุงลงนะ
เจ้าคงไม่อยากจะลองดีกับเราหรอก เจ้าไม่ได้เก่งเท่ากับพวกเรา
ก็อาจจะใช่ แต่ความเก่งมันไม่ได้เกี่ยวกับพลังเท่านั้น มันเกี่ยวกับการทำสิ่งที่ถูกต้อง
เรื่องมันยังไม่จบหรอกนะ
เอดริส คนพวกนั้นเอาจริงนะ เจ้าไม่กลัวงั้นหรอ ข้ากลัวสิ แต่ว่าการกลัวมันหยุดสิ่งแย่ๆได้เหรอ คุ้มค่าแล้วบางทีนะ เราต้องเลือกสิ่งที่ยากกว่าเพื่อความสงบของหัวใจ ฉันได้แต่ชื่นชมนางเอดริสเหมือนกับตัวฉันในกระจกที่กล้าหาญกว่า และความรู้เกี่ยวกับอียิปต์โบราณของฉัน มันทำให้เธอทึ่งไปเลย โอ้ ฉันอยากรู้มาตลอดว่าทำไมพวกเขาเอาของมากมายไปไว้ในพีระมิดกับราชา โอ้ฉันไม่รู้เหรอ ว่ากันว่าราชาจะต้องใช้ของพวกนั้นตอนพวกเขาตายไปในโลกหน้า เพื่อเป็นราชาต่อไป ข้าได้ยินมาแบบนั้นนะ เจ้าเหมือนหนังสือประวัติศาสตร์เลยอะ ข้าเก่งด้านหนังสือและเรื่องความอยากรู้อยากเห็นน่ะ ข้าอยากจะขี้สงสัยแบบเจ้าจัง ชีวิตข้าคงจะเป็นเหมือนกับพวกนักปราชญ์พวกนั้น ข้าอยากจะกล้าหาญแบบเจ้านะเอดริส เจ้าเหมือนฮีโร่ของข้าเลย เราสองคนคงจะลืมที่จะรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นไปนะ ว้าว ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะโดนตัวเองสั่งสอน แต่นั่นล่ะ ความสงบก็โดนขัดเข้า ชายคนเดิมกลับมา ชายคนร้ายนั่นน่ะ เขาโมโหมาก เจ้าอีกแล้ว
อิดริส เจ้าหนีเราไม่พ้นหรอก
เอดริสชี้ให้ฉันไปหลบซ่อน ปกติฉันจะแบบว่าได้จะซ่อนก่อนนะ แต่ว่าทุกคนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น เอดริสอยู่ตรงนั้น โดนรุม แต่ว่ากล้าหาญมาก แล้วนั่นแหละคำพูดของนางสะกิดใจฉันเหมือนกับฟ้าผ่าเลย ต่อให้กลัวก็ต้องสู้กับสิ่งร้ายๆเมื่อมันอยู่ตรงหน้า <laughs> การวิ่งหนีเนี่ยมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ อยู่ดีๆ ฉันก็รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในหนังซุปเปอร์ฮีโร่แบบว่าได้เวลาโชว์ฝีมือ แต่ไม่มีฉาก slow motion เก๋ๆอะไรแบบนั้นหรอกนะโถเอ้ย งั้นเรามาหาความสงบกันดีไหมว้าว หลังจากนั้นฉันก็ไปหาเจ้าหน้าที่ เสียงของฉันดังแล้วก็น่าภูมิใจมาก ฉันชี้ไปที่คนร้ายและหัวใจฉันมันเต้นตุบๆต่อมๆแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความตื่นเต้น คามิลเธอน่าทึ่งมาก เจ้าไม่กลัวเหรอ ใช่ข้ากลัวแต่ว่าข้าเรียนรู้มาจากสิ่งที่ถูกต้องนะมันสำคัญกว่า ต่อให้มันน่ากลัวข้าก็จะยืนขึ้น แล้วคนอื่นก็จะยืนหยัดตามข้า พวกเขาอาจกลัวที่มาลองดีกับข้า ดีมากเลยเพื่อน ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนหนังสือมากขึ้น ถ้าข้าจะสู้กับคนอื่นๆ ข้าก็ต้องสู้เพื่อตัวเอง เดี๋ยวก่อน ของเรืองแสงนั่นคือทางกลับบ้านของข้าเหรอ นี่คือทางที่เจ้ามาสินะใช่ไหม ตอนแรกมันดูไม่มีอยู่ตรงนี้เลยอะเอดริสพูดถูก ประตูมิติมันเพิ่งเกิดขึ้น แต่ตอนนี้มันปรากฏขึ้นมาเพราะเราเรียนรู้อะไรบางอย่าง เราบอกลากันและสัญญาว่าจะไม่ลืมกันและกัน เจ้าจะเป็นเพื่อนในใจของข้าตลอดไป เจ้าจะลืมข้าได้ไง ข้าคือเจ้าที่ต่างไปแค่นั้นเอง ที่บ้านไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง เพราะวันถัดไปฉันยืนต่อปากต่อคำกับคามิล่า เธอจะได้ไม่ปั่นป่วนใครอีก
เธอทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะ
แน่นอนสิ ฉันคุยกับครูใหญ่แล้ว พวกเขาจะจัดทีมต่อต้านการบูลลี่ในโรงเรียน รู้ไหมว่าการแกล้งคนอื่นน่ะจะทำให้โดนไล่ออกได้นะ
งั้นเหรอ
ใช่ ถ้าเราลุกขึ้นยืน สู้เพื่อตัวเองนะ เราจะหยุดไม่ให้คนพวกนั้นมากดขี่เราได้ มันผิดแล้วเรื่องแบบนี้ก็ต้องจบ
งั้นเอางี้ ฉันไม่กลัวใครแล้วล่ะ ฉันจะเอาด้วย
ใช่ เราสองคนจะสร้างความเปลี่ยนแปลง โอ้ตายจริง ฉันจะไปเรียนชั้นเรียนใหม่สายแล้ว
คลาสใหม่เหรอ
ฉันจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ บาย
สวัสดีทุกคน ฉันเดลเนียลอดัม ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้เจอหนุ่มๆสาวๆในวันนี้ เรากำลังจะทำแบบทดสอบที่น่าตื่นเต้นมากวันนี้ มันเหมือนเวทมนต์เลยกลศาสตร์ควอนตัมยังไงล่ะ ใช่ มันไม่ใช่เวทมนต์หรอก แต่เคยคิดเรื่องมิติอื่นไหมล่ะ โลกอื่นที่ต่างจากโลกของเราน่ะ
จักรวาลคู่ขนานอีกแล้ว